สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการสร้าง Template เพื่อติดตั้ง ComfyUI บน QuickPod นะครับ ซึ่ง QuickPod ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการใช้งาน จี พี ยู ขั้นตอนแรกผมจะมาที่ตัว console dot quickpod dot io ครับ หน้าแรกมันก็จะขึ้น จี พี ยู สเปคต่างๆ ให้เราเลือกมากมายเลย ผมก็จะไปที่ในส่วนของ Template ตรงนี้ แล้วก็คลิก Create New Template ครับ จะมีหน้าต่างประมาณนี้เลย ซึ่งวันนี้เราจะสร้าง Template ที่มีลักษณะเหมือนกับ RunPod เลยนะครับ เราจะใช้ตัวเดียวกันเลย ในส่วนของ RunPod จะเป็นตัวนี้ครับ ComfyUI with Flux หนึ่ง dev one-click แต่ข้อดีที่เราจะสร้างใน QuickPod วันนี้ก็คือ ในตอนเข้าใช้งาน Jupyter Lab จะไม่ต้องใส่ Token หรือ Password กลับมาในส่วนของ Create New Template ครับ ในส่วนของ Template Type ผมจะเลือกเป็น จี พี ยู แล้วก็ Template Name เราใส่ชื่อตามที่เราต้องการได้เลย ตอนนี้ผมก็จะใส่ให้เหมือนกับตัว RunPod นะครับ เป็น ComfyUI with Flux หนึ่ง dev one-click แล้วก็ในส่วนของ Docker Image Path เป็นในส่วนที่ระบบมันจะดึง Template ให้เราติดตั้งแล้วก็ใช้งาน ผมจะเลือกเป็นตัว valyriantech slash ComfyUI with Flux latest เป็นตัวเดียวกันกับตัว RunPod เลย Disk Space เป็นพื้นที่ติดตั้งโมเดลว่าเราต้องการขนาดพื้นที่เท่าไหร่ ผมตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าใครที่ติดตั้งน้อยกว่านี้ก็สามารถลดขนาดของพื้นที่ลงได้ จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของในการเช่าพื้นที่ด้วย ต่อมาครับในส่วน Docker Options ตรงนี้สามารถใส่ได้ตามนี้เลย โดยเฉพาะใครที่ต้องการใส่ Hugging Face Token ก็สามารถเอา Hugging Face Token มาแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทั้งวงเล็บเลย ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางในการเข้าใช้งาน ComfyUI แล้วก็ Jupyter Lab ในการดาวน์โหลดโมเดลหลังบ้าน และสุดท้ายเป็นในส่วนของ Docker Entrypoint Run Options เป็นส่วนที่เราใส่โค้ดเพื่อให้เราเข้าใช้งาน Jupyter Lab แล้วไม่ต้องใช้ Password หรือ Token ในการเข้าระบบนะครับ จากนั้นกด Create Template ได้เลยครับ คลิก Select Search Console ครับ จากนั้นก็จะขึ้นรายการ จี พี ยู ต่างๆขึ้นมาครับ ปกติผมก็จะใช้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ถ้าต้องการความเร็วมากๆ แล้วก็ราคายังอยู่ในระดับที่ดี จากนั้นผมจะเลื่อนลงไปดูในส่วนของตัวที่มันถูกๆกว่านี้นะครับ แต่ขอแนะนำไว้เบื้องต้นว่าบางตัวอาจจะติดตั้ง Template ComfyUI ไม่ได้ อาจจะต้องใช้เวลาในการเลือกตัว จี พี ยู อีกทีนะครับ ในครั้งนี้ผมจะขอเลือกเป็นตัวนี้ครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์จะอยู่ที่วอชิงตัน ก็จะตกชั่วโมงละ ศูนย์จุดสองเจ็ด เหรียญ ผมก็จะคลิกที่ Create Pod มันก็จะแสดงรายการว่าเราเลือก Template อะไรไปบ้าง ขนาดพื้นที่เท่าไหร่ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นราคาสรุป ส่วนแรกก็จะเป็นค่าเช่า จี พี ยู ตกชั่วโมงละ ศูนย์จุดสองหกห้า ราคาของการเช่าพื้นที่ตกชั่วโมงละ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง รวมแล้ว ศูนย์จุดสองเก้า เหรียญต่อชั่วโมงครับ Create Pod ผมก็จะไปที่ My Pod จากนั้นรอระบบติดตั้งหลังบ้านสักครู่นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Connect ตรงนี้ขึ้นมา ตัวล็อกสีเขียวยาวๆแบบนี้แสดงว่า จี พี ยู เครื่องนี้ใช้ได้ติดตั้งได้นะครับ ถ้า จี พี ยู เครื่องไหนใช้ไม่ได้หรือติดตั้ง Template ไม่ได้จะไม่ขึ้นแสดงแบบนี้นะครับ ไม่ถึงนาทีครับก็จะขึ้นคำว่า Connect ผมก็จะคลิก Connect ในส่วนของการเข้าใช้งานหน้า ComfyUI ก็จะเป็นลิงก์นี้เลยครับ แปดหนึ่งแปดแปด คลิกได้เลย ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ แปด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  จะเป็นหน้าเข้าใช้งาน Jupyter Lab นะครับ เรียบร้อยครับ เข้าใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่ต้องใส่ password หรือ token ในการเข้ารหัสการใช้งานครับ ต่อมาจะเป็นการติดตั้งโมเดลหลังบ้านนะครับ โดยที่เราจะใช้ในส่วนของ Terminal ใน Jupyter Lab ผมก็จะคลิกที่ Terminal จากนั้นผมก็จะเอาโค้ดไปใส่นะครับ เพื่อติดตั้งโมเดลต่างๆ ซึ่งเราจะเริ่มจากขั้นตอนนี้ครับ ทุกครั้งที่มีการติดตั้งโมเดล เราจะต้องติดตั้งในส่วนของ Area ทู เป็นลำดับแรกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยในการดาวน์โหลดไฟล์ที่ความเร็วสูงมากๆ ผมก็จะกด Copy เลย กลับมาที่หน้า Terminal ของ Jupyter Lab ครับ จากนั้นกด Ctrl V แล้วกด Enter ครับ เรียบร้อยครับในการติดตั้งส่วนแรก จากนั้นผมจะเริ่มติดตั้งในส่วนของโมเดลนะครับ ซึ่งเบื้องต้นสำหรับ Template นี้จะมี path อยู่ที่ workspace slash comfyui ผมก็จะมีโค้ดตัวอย่างในการติดตั้ง text encoder สำหรับโมเดล Flux รวมถึง upscale model checkpoint ไอ พี adapter LoRA แล้วก็การติดตั้ง custom node มาเริ่มกันที่ในส่วนของ text encoder ครับ ปกติเนี่ยผมจะใช้ในส่วนของตัว เอฟ พี สิบหก ผมก็เลยเอาลิงก์ ยู อาร์ แอล จาก Hugging Face มาใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อให้ถูกต้องแล้วก็เป็น .safetensor เป็นนามสกุลไฟล์ให้ถูกต้อง ถ้าไม่ใส่ตัวนี้จะไม่สามารถโหลดโมเดลเข้าไปใน workflow ได้ จากนั้นอย่าลืมใส่ path ให้ถูกต้องครับ ผมจะลอง copy โค้ดส่วนนี้ทั้งหมดเลยไปใส่ กด Ctrl V แล้วกด Enter ครับ จากนั้นมันจะเริ่มดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ ด้วยความเร็วประมาณเท่านี้ โค้ดในส่วนอื่นๆเช่นกันนะครับ ในส่วนของ upscale model ก็จะมีในส่วนของ ยู อาร์ แอล ของ link model นั้นๆนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อเป็น .safetensor หรือเป็น นามสกุลไฟล์ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็น path ที่อยู่ของโมเดล upscale ประมาณนี้เลย รวมถึง checkpoint ครับ ยกตัวอย่าง checkpoint Saber Realistic ผมก็จะมีในส่วนของ ยู อาร์ แอล ของโมเดลตัวนี้บน Hugging Face ใส่ชื่อครับ .safetensor แล้วก็เป็น path model checkpoint รวมถึง เอส ดี เอ็กซ์ แอล เช่นกันครับ หรือถ้าใครต้องการใส่ ไอ พี adapter ก็เป็นตัวนี้ได้ ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ครับ model ไอ พี adapter เป็นชื่อแล้วก็นามสกุลไฟล์ แล้วก็โฟลเดอร์ path ของ ไอ พี adapter และ LoRA ครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ LoRA ก็เอาที่อยู่ของโมเดลนั้นๆมาใส่ตรงนี้ได้เลย เปลี่ยนชื่อและนามสกุลไฟล์ให้ถูกต้องครับ แล้วก็ใส่ path ให้ถูกต้อง ส่วนในการติดตั้ง node ครับ ถ้าใครไม่สามารถติดตั้ง node ในหน้า ComfyUI ได้ ก็สามารถใช้คำสั่งนี้เพื่อรันติดตั้ง node เสริมตัวเองเพิ่มเติมได้นะครับ ก็จะมีโค้ดบรรทัดแรกครับ ในการระบุที่อยู่ว่าเราต้องการติดตั้ง node เนี่ยที่ custom node folder custom node จากนั้นก็ใช้คำสั่ง git clone นะครับในการคัดลอกข้อมูลมาใส่ที่ในส่วนของ folder custom node ถ้าผมมีติดตั้ง node ใหม่พิเศษเพิ่มเติมผมก็จะมาที่ Manager ครับ แล้วก็กด Restart ใหม่ได้เลย จากนั้นอย่าลืมกด refresh หน้า ComfyUI ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครมีคำถามตรงส่วนไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ